อ่า เลขเดียวกันเลขเดียวกัน
โอ้สุวรรณภูมิปีนี้
เอาหลังหลัง เอา เฮ้ยตะวงเลยเดี๋ยวตะวงเลี้ยงน้ำ ชานชานหนึ่งชานหนึ่ง ตะวงวงเข้าไปวงเข้าไป วงหายไป โอ้ เล็ก เล็ก ไปไปรถกันดิ ไปรถกัน โอ้ยกินอะไรแต่เช้าจัง
เราต้องกดหัวหน่อย
เราต้องกดหัวหน่อย
โอ้ <laughs> ชนไม่เข้า
เนี่ยเนี่ยถูกต้องแล้วเอาใหม่ดิโอ้กะได้
ถ้าลูกเสิร์ฟมันมาแรงพี่
เอามา เอาคนเดียว เอาแย่งกันแล้วหัวหลอดแล้ว เอา
รถเช็ด
เอาเอาใหม่
อะไรวะเอาใหม่ดิโอ้
เราต้องกดแจ็บแล้ว
กินแต่พี่หวงไงเนาะ
ยังไง ไปมันนรก เอาไปแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
โอ้ยเขามาหลงว่ะ
เอาข้ามแล้วข้ามแล้ว
โอ้พี่หวงยืดขาเลยมันโดน
จะเรียกชื่อเลยจะได้ไม่ เอาใหม่นิ่งนิ่งนิ่งเฮ้ยมาเฮ้ยวะ
ได้โอ้ย
ทำได้ไงพี่ผม
เร็ว เร็วมากเลยจับไม่ทัน
สองสอง เอา
ออกโอ้เสียดาย โอ้ปั่นนรกจริงๆครับ โอ้ยโอ้ โอ้ชนะไปเลยครับสุดยอดคู่นี้
นี่สวยดิ
โอ้ ลงครับ
แม่ตะวงกันตายหาเลยเสียเสีย
เอาแล้วครับ
จำไว้นะจำไว้นะเมื่อกี้พูดอะไรกับพี่หวง อ่าไปจัดไปพี่เรียบร้อย
แต่ว่าที่มันเขาจะว่ากินเขา
อ่า เดี๋ยวป้อนเขาคนเดียวเลยพี่
ไอ้เสือ
เอาไปเลย
หมักซื้อให้
ไม่ต้องปั่นเลย มุมเดียวเนี่ย เอา ผมเอาผม
ขาหักบ่ ขาหักบ่
กินเนียน
น้องก็ยังไม่อยู่เข้าไหม เรียบร้อย เรียบร้อย
เอาจัดไปดิเน็ตขาด
โอ้
เน็ตขาด
ดักน้ำพี่ดูสิมาดักน้ำพี่
ขาเลยขาเลยที่ที่มีบริกินเขาเนี่ยสามหนึ่ง
โอ้ยกินไปยังไม่บอก
สามเลย มาดิ
สงสัยสงสัยไม่ได้กินข้าวจริงๆแล้ววันนี้ ออก
ออกนี่ออก ผมไม่โกง เรียบร้อยใครตายอ่ะใครตาย ใครตายใครตาย เออใครตาย
เออ
เอออ่านกินเลย
เข้าแล้วไป
เรียบร้อยครับปอม
ไปฝังได้ไหมฝังโอ้โห
โอ้ยฟังไม่ทัน
พี่ผมดูเน็ตด้วยดูเน็ตด้วยนะ
โอเค
เรียบร้อย
ไอ้
ก็บอก
ออกหลายออกหลาย
ไม่ออกไม่ออก
เดิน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  ชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว ทางพี่ทาง
ไป
ปล่อยซ้ำเงินเบิร์ดซับอันนั้น
สี่ห้า
สี่ห้า เรียบร้อยครับปอม
พี่หวงจัดไป เฮ้ยไก่ไก่หมุน
หน้าไป ออกออก ออกจ้า
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไป
ไปไปไป
พร้อมยัง เรียบร้อยใครเรียบร้อย
เฮ้ยเขารอหลักอยู่
อ้าวสวัสดีครับโอ้ยมาแล้วครับนี่โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
มาแล้วครับไม่กลัวครับ
เอฟซีมา
พี่เหลือไม่กลัวครับ
นี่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 พ่อใหญ่ย้อมาแล้วครับนี่
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับ
สุดยอดของพี่ไม่กลัวใครเลยนี่ โอ้โหไม่เคยกลัวใครครับ
ยกเลยมือบอด ใจเย็นใจเย็นเอาไปดิ นึกว่าพี่หวงจะเล่นหัว
หนีไปไหนจะหนีไปไหน
ตีดจังได้ดี ไปพี่หวงกระโดด
โอ้สวยสวย
อ้าววันนี้เหนียว
เอาวิน
หย่อนหลังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไม่ว่าชีว่าอะไรกินเขาเลยครับ
เป๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไป โอ้ย ไม่ บิดหัว
ปล่อยมา ได้นัดหมาย
หกเก้า
พวกนั้นยังเงินอยู่ว่ามันคือเอาเขาไว้อยู่ที่แท้มันเละ
เอา
ที่แท้ลูกมันเละเลยอยู่
เฮ้ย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 
ขอไว้ยังดีนะ
ไม่กินเขาเนี่ย
เอามากิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะเห็นไหม ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ล่มอีกแล้ว
เอาเอามามา
อ้าวเรียบร้อยที่หยอดอย่างเงี้ย
จังหวะบ่เสียอย่าลง
ลักไกแล้วลักไกแล้ว
เสียดี ตะกี้ตะกี้
เฮ้ยพี่หวงไป
เป็นถนนสองเลนวะ รถไถเขาเขา แลนมาเสลิดเรียบร้อยเบิร์ดซาซา ไหลลงคลองเบิร์ด
ไม่เหงื่อมันเข้าตาพอดี อะไรเล่าอะไรสวยอ่ะ เอาดิ
ไอ้ต้องเงินจอมาครับ
เอาไปลงไหม
ไอ้ต้องมา
ที่โคราชจะเรียก
สองเจ็ดสองเจ็ด
เอาไปดิ
เอามือกล้ามาแล้ว
ต้องเอาไปเดี๋ยวผมคุมหลังเอง
ไป
สวย ไปเลย เอาพี่หวงนิ่งๆ
ได้เลย หลังครับ
พี่หวงไปโอ้โห
ไม่ใช่หัวเรา
น้ำหนักช่างให้แล้ว
คนเป็นอะไรเนาะ
ไม่ต้องเลยสวนไปเลย ไม่ได้กิน เดี๋ยวปั่นให้เลยสองลูกเนี่ย ปั่นนรกปั่นนรก ปั่นนรกแล้ว เอาไป
ไม่ได้กินเขา
ลูกนี้ขาดเลยพี่ ปั่นนี่นี่นี่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
โอ้เรียบร้อยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ